200เลยแล้วกันนะฮะ200 20,000 บาท200ถ้าถึงแสนผมเลิกเลยท่านผู้ชม มา ตะกี้เราเจ๊งไปแล้วโอ้โหครั้งแรก โอ้โห2ครั้งไม่เข้าไม่นะ เฮ้ยไม่เข้า3ครั้ง โอเคขอกล้วยตัวคูณ ตัวคูณตัวคูณ ตัวคูณ1,500แล้ว โอ้โห 1,500 คูณแค่17ท่านผู้ชมโอเคได้คืนมาครับเราซื้อ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายเช่นเคยนะฮะหลังจากที่เราไม่ได้มาในหน้าเว็บ IVP หลายวันเลย กับทุน 60,000 ของกับกำไร 60,000 ของเรายังอยู่นะฮะท่านผู้ชมเราก็จะมาเล่น Swiss Bonanza เหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะบวกได้หรือเปล่านะฮะ โอเค ตอนนั้นเราซื้อเป็นละ100ไปท่านผู้ชมเดี๋ยว เราจะ warm ไปก่อนแล้วกัน ผมขอกด warm ไปทีหนึ่ง75โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:50 น.นะครับอยู่ในหน้าเว็บ IVP แล้ว ผมขอ warm ไปที่ สัก90นะฮะ warm ไปก่อนเลยรอบหนึ่ง มา ทุน 60,000 นะฮะท่านผู้ชมจะมีถึงแสนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหคูณมาแต่ไม่เข้าว่ะซื้อ 9,000 โอ้โหไม่เข้า2ครั้งเลย เอ้ยอ่ะขอลูกโอ้โหไม่ได้ขาดอันนี้อันเดียว ไม่งั้นนะยาวเลยซื้อ 9,000 นะเหลืออีก6ครั้งท่านผู้ชม กล้วยมาครับตามด้วยอุ้ยเอาว่ะ ได้อยู่ท่านผู้ชมโอ้โหถ้าแอปเปิลอีกลูกหนึ่งนะ ถ้าแอปเปิลอีกลูกหนึ่งนะยาวเลย เหลืออีก5ครั้งฮะท่านผู้ชม กล้วยมาอีกหนึ่งโอ้โหไม่มาว่ะ ซื้อ 9,000 นะครับมาดูว่าเราจะได้หรือเปล่า โอเค โอ้โหไม่เข้ารัวๆเลยฮะ เอ้ยโอ้โหไม่เข้าเหลือ1ครั้งซื้อ 9,000 ซื้อ 9,000 ได้เท่าไหร่ โอ้โหซื้อ 9,000 กำลังได้มา 3,000 โอ้โหหมดท่านผู้ชมซื้อ 9,000 ได้มา 3,000 นะครับ ผมจะขอเป็นที่200เลยแล้วกันนะฮะ200 20,000 บาท200ถ้าถึงแสนผมเลิกเลยท่านผู้ชม มา ตะกี้เราเจ๊งไปแล้วโอ้โหครั้งแรก โอ้โห2ครั้งไม่เข้าไม่นะ เฮ้ยไม่เข้า3ครั้ง โอเคขอกล้วยตัวคูณ ตัวคูณตัวคูณ ตัวคูณ1,500แล้ว โอ้โห 1,500 คูณแค่17ท่านผู้ชมโอเคได้คืนมาครับเราซื้อไป 20,000 แล้วได้มาแล้ว 27,000 เหลืออีก โอเคขอองุ่น โอเคองุ่นองุ่น โอ้โหไม่ได้องุ่นว่ะท่านผู้ชม เราซื้อไป 21,000 นะฮะได้มา 29,000 หุ้ยได้ฟรีสปินเพิ่มผมบอกเลยมีแน่มีแตกแน่ท่านผู้ชม GG มาขอหน่อย เหลือ7ครั้งโอ้โห ขอหน่อยเร็ว อุ้ยโอ้โหขาดแอปเปิลอันเดียว โอ้โหมาขอสีน้ำเงิน โอเคกล้วยมาฮะ ตัวคูณอุ้ยท่านผู้ชม700คูณ22 16,000ฮะท่านผู้ชม เราซื้อ 20,000 ถ้าถึงแสนนะถ้าถึงสัก 70,000 นะอุ้ย มาองุ่นอุ้ยแตงโมกล้วยมาเหลือองุ่นโอเคอุ้ยคูณ10มากล้วยมาแจ๋ว คูณ คูณ16ฮะท่านผู้ชม400 7,000ถ้าถึงสัก 70,000 นะมาอีก 20,000 ถ้าถึง 70,000 เลิกเลย โอ้โหไม่เข้าว่ะท่านผู้ชม แตงโมมาฮะ ได้มา100ยังดีกว่าไม่ได้เหลืออีก1ครั้งนะท่านผู้ชม มาขอกล้วย โอ้โหไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมหมดแล้วได้มาทั้งหมด 50,000 นะฮะซื้อ 20,000 ตอนนี้ก็ได้กำไรมา 30,000 แล้ว ผมจะ เอา bet ย่อยๆไปนะฮะ วอร์มไป1ทีแล้วก็จัดเป็น bet 90 อีก1รอบนะฮะแล้วเราก็จะไปสัก มา bet 90 รอบนี้ 9,000 ฮะ แล้วผมจะจัด bet 2,000 อีกเอ้ย bet 200 อีกสัก1รอบนะ อันนี้ชิวๆไปฮะโอ้โหไม่เข้า2ครั้งเฮ้ยไม่เข้า3ครั้ง ไม่เข้า4ครั้งซ้อนโอเคคูณ15มาแต่ไม่เข้าตั้ง4ครั้งซ้อนอ่ะซื้อ 9,000 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้ได้มา1,000 เดียวโอ้โห ไม่เข้ารัวๆเลยฮะท่านผู้ชม เฮ้ย โอเคมาแตงโมได้อยู่200ตัวคูณ โอ้โหคูณแค่14ฮะได้มา 3,000 เองซื้อ 9,000 ได้มา 4,500 ครั้งสุดท้ายคูณ10มา โอ้โหน่าเสียดายว่ะท่านผู้ชมโอเคผมจะจัดเป็น ซื้อ 9,000 เราเจ๊งไป 4,000 ผมจะจัดเป็น นี่เลย240ไหม270ครับ 27,000 นะฮะท่านผู้ชม มาต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละรอบนี้ อุ้ยเป็นไงล่ะกล้วยมาสวยงามครับขอลูกพีชลูกพันโอ้โหไม่ได้ท่านผู้ชมถ้าเป็นลูกพีชหรือลูกพันนะอีกอันนึงเนี่ย ได้มา 6,800 แล้วเราซื้อไป 27,000 นะฮะ มา กล้วยมาฮะท่านผู้ชม โอ้โหคูณแค่6ฮะ น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน อุ้ยมาขอแตงโมแจ๋วครับคูณ10เรามาแล้วขอสีน้ำเงิน โอ้โหถ้าสีน้ำเงินอีกสักรูปหนึ่งนะท่านผู้ชม อ้าวซื้อ 27,000 เหลือ6ครั้งแล้วยังไง โอ้โหเอาแล้วไงท่านผู้ชม ไม่เข้ารัวๆเลยฮะ โอ้โหเอาแล้วไงท่านผู้ชมเหลือ2ครั้งอุ้ยได้อยู่คูณ20คูณ24นะฮะแต่ได้แค่500เองน่าเสียดายอยู่เหมือนกันคูณ32อ่ะได้มา 17,000 โอ้โหถือว่าเท่าทุนนะครับ โอเคมีขอโอ้โห เหลืออีก1ครั้งฮะอันนี้ถือว่าเป็นกำไรนะโอ้โหได้กำไรน้อยอยู่นะผมว่าได้น้อยโอเคขอสีโอ้โหถ้าเป็นสีชมพูนะ ได้กำไรมา1,000 เดียวเองฮะท่านผู้ชม ผมจะขอเป็น300เลยแล้วกันไป300เลยฮะท่านผู้ชม มาเลิกเลยผมบอกเลยมาวินนี้ก็คือเลิกเลยฮะ โอเคขอองุ่นมา แจ๋วครับขอตัวคูณตัวคูณ โอ้โหไม่ได้ตัวคูณแต่ได้เพิ่มมา5 free spin นะฮะท่านผู้ชม โอ้โหที่อย่างนี้ตัวคูณเข้าแต่ไม่ได้อุ้ย300มาแล้วโอ้โหแต่ได้คูณแค่4น่าเสียดายจัด ซื้อ 30,000 นะฮะท่านผู้ชม จะถึงหรือเปล่าเหลือ10ครั้งแล้วโอเคตัวคูณมาแตงโมกับสีน้ำเงินสีน้ำเงินมาต่อครับท่านผู้ชม กล้วยมาไหม เฮ้ยกล้วยมาต่อ900แล้วตามด้วยอุ้ยมาแตงโมโอ้โหถ้าเป็นแอปเปิลพูดผิด 1,000 คูณ 28 29,000ไปฮะเราซื้อ 30,000 นะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้กำไรมาแล้ว เหลืออีก9ครั้ง เราได้กำไรมา 2,000 แล้ว ขออะไรก็ได้ที่มันเข้าโอ้โหไม่เข้าท่านผู้ชม450ไปฮะคูณ10ไปถือว่าเป็นกำไรไปฮะ ถ้าถึงแสนก็คือเลขมาอีก10,000 กว่าบาทเนี่ยเราทุน 60,000 นะฮะ หน้าเว็บ ivip9 นะ อุ้ยกล้วยมาครับคูณ10องุ่นอุ้ยได้อยู่องุ่นมา แจ๋วครับคูณ22ไปฮะสีเขียวโอ้โหถ้าได้สีเขียวอีกลูกนึงนะท่านผู้ชม คูณ26ไปฮะ400ได้มา10,000ฮะ กำไรแล้วฮะท่านผู้ชม เอาดีโอ้โหมา ตอนนี้ทะลุเป้า 100,000 ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม กับหน้าเว็บ ivip9 นะตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:57 น.นะฮะ โอเคกล้วยมาต่อตามด้วย มันต้องแบบนี้ขอตัวคูณ โอ้ตัวคูณคูณแค่7นะท่านผู้ชม400คูณ7แต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นกำไรไปนะ ยังไงเหลือ2ครั้ง อุ้ยได้อยู่มาแตงโมไหมได้เป็นกล้วยลุ้นแตงโมโอ้โหแตงโมมาลูกเดียวเอง คูณทั้งหมดคูณเท่าไหร่คูณ18ฮะ 5,000 โอ้โหเป็นกำไรไปครับซื้อ 30,000 ได้มาโอ้โหมาครั้งสุดท้ายขออีกหน่อยโอเคมันต้องแบบนี้ตัวคูณ ตัวคูณมา ตัวคูณ ตัวคูณโอ้โหคูณแค่5เองนะผู้ชม โอเคเราซื้อ 30,000 เราได้กำไรมา 30,000เนี่ยก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยทุน 60,000 ได้กำไรมาอีก1ได้กำไรมาอีก 60,000 60,000เลยได้กำไรมาอีก 60,000นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปลองเล่นได้นะครับกับหน้าเว็บ ivip9 นะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสักนิดนึงเนี่ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสวัสดีครับ